พวกเรากล้วย
หมี
ซึ่งวันนี้ก็อยู่กันในแบบรอกันนะคะคุณผู้ชม
ดอก ประตูโรงแรมสุดโหดสุดสยอง
คือทางหลังเล่นมานานแล้วนะคะแต่ไม่มีโอกาสได้อัดคลิปเลยเพราะเจ้าหมีมันนอนนะคะ
<laughs> เพราะนายเล่นไม่ผ่านเองแหละ
เราจะเล่นสี่คนกันนะครับนี่เข้าอันนี้เลย
ไปเลย เข้าด้วย
พวกเรากล้วย
เข้ามาเพื่อนเข้ามา
หมี เข้ามาดีคนเดียวโอเค
เออหลายๆคนหน่อย
สี่คน
ฉันไม่อยากไปน้อยๆคนฉันกลัว
ถ้าสงสารเวลามีคนมาเข้าแต่ลิฟต์มันเต็มแล้วอ่ะฉันจะชอบแบบน้ำตาจะไหลตลอดเลย
มันน่าจะเข้าได้สักสิบคนเนาะ
ใช่ยกเว้น จะยิ่งเจ้าบาคอนนะฉันจะยิ่งน้ำตาไหลออกมาเยอะเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะฉันสงสารเนี่ยเขาอุตส่าห์จะเข้าเล่นกับเรา
อ๋อ ฉันอยากให้มันเล่นได้เยอะๆอ่ะมันจะได้ไม่น่ากลัวไง
หัวเอะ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 
ประตูผีสุดโหด
ให้ซื้อไฟแช็ก นั่นแหละกด confirm ไป
โอเค
ฉันจะซื้อไฟฉายโอเค ว่าฉันไปเติม Robux เหรียญมาเก้าสิบเก้าบาทได้ตั้งหกร้อยเหรียญ
เออ ใช่ดินายมันรวยนี่ ฉันมันสายฟรี ไปนำเลย
แหน่แน่แน่เพิ่งซื้อ Robux มาเมื่อวานสี่ร้อย Robux แต่แต่กลับแต่กลับเหลือแค่ร้อยกว่า Robux
ทำไมอ่ะ
เอากุญแจหายไปไหนเนี่ย
มีเพื่อนเอาไปแล้วมา
อ๋อไป หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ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 เราจะย่องทำไมเนี่ย
เออฉันกลัว <laughs> เตรียมตัวหลบแล้วเนี่ย
ไปไป หนึ่งสองไอ้ก้มหน้าลงก้มหน้าลง ก้มหน้าลงได้เดิน ตัวอายมา
โอ้โห เลือดจะเหลือหายไปครึ่งนึง
เพื่อนรู้ไหมถ้าเกิดว่าเราถ้าเกิดว่าเราไอ้นั่นน่ะถ้าเกิดว่าเราเลื่อนรถอ่ะมันจะมีผ้าพันแผลดอกดอกในลิ้นชักด้วยนะ
เหลือ
เฮ้ยถ้าเจอไฟแช็กอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันมาไวจังวะแค่ประตูที่เท่าไหร่เองมันมาแล้วอะ
ใช่ ประตูที่ห้าให้ประตูที่สี่
นายอยู่ไหนเนี่ย มาเร็ว
นายช่วยกันช่วยกันหากุญแจ มาได้แต่พอเด้ มาได้แต่พอดีมีมีเพื่อนเจอกุญแจแล้วนายออกมาจากห้องได้เลย นะ ไป
ๆไปเร็วเพื่อน
หนึ่งนายกดหนึ่งมาดิ นายจะได้จุดไฟแช็กทันเวลาไงเผื่อมันมืด
เออเผาบ้านโรงแรมเลยใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่
เอานะถ้าไฟกระพริบฉันจะเตรียมเข้าตู้อย่างเดียวเลยว่าจะมาหลายๆคนมันไม่ดีอย่างหนึ่งอะฉันเข้าตู้ไม่ทัน
แต่บางด่านมันก็มีตู้ครบนะ ฉันนำโด่งเลย
นายนำโด่งเลยเหรอ
เฮ้ยไฟกระพริบ
กูตาย
เฮ้ยรีบมารีบมา
กูตาย
นายเข้าตู้ฝั่งด้าน
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เฮ้ยแย่งเพื่อนเพื่อนเข้าไปร้านดิ <laughs> จะแย่งเพื่อนเข้าอ่ะเพื่อนคนนั้นตายเลยคนที่โดนฉันแย่งเข้า ตาหมีทางนี้ นี่ฉันอยู่นี่
ไหนมาเออมามารับฉันหน่อยไป
มา
ฉันเก็บไฟแช็กกันก่อนเดี๋ยวไฟหมด <laughs> เดี๋ยวแก๊สหมด ไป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 เฮ้ยเพื่อนตาย
ใช่ปะฉันแย่งเขาเข้าตู้ไง
ตายท่านี้เลยอ่ะตายแบบช็อกอ่ะ
เพราะฉันแย่งฉันเพราะไม่ใช่เพราะฉันแย่งเขาเข้าตู้ไง
เออนายถ้าถ้านายไม่แย่งนายคงตายไปแล้ว
เขาเห็นฉันเห็นว่าเขาเข้าตู้อื่นแล้วไงฉันก็เลยแบบเฮ้ยไปเข้าตู้ดีกว่า
เออ
แล้วปรากฏว่าเขาก็มาตู้เดียวกับฉันเฉย
ใครไวคนนั้นก็ได้เข้าอ่ะ
ทำไมมันเยอะกว่านี้วะ
เตรียมเข้าตู้ <laughs> เฮ้ยฉันกลัวเพื่อนรอฉันด้วยนะ
เฮ้ยฉันเจอไฟแช็ก
เออเก็บไว้
ต้นนี้มาเก็บดิ
ไหนมีอีกเหรอ
อ่ะมีคนอื่นเก็บไปแล้วอ่ะ
เออไม่เป็นไรช่างมัน
ถ้ามีไฟแช็กเต็มกับไฟฉายที่เหลือครึ่งหนึ่ง
ฉันเตรียมจอดตู้ไว้ก่อนแล้วนี่ประตูที่อะไร
ประตูที่สิบเก้าหาเอารูปมานี่
รูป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 
มายุดแก้ภาพตุ๊กตาอยู่ด้านหลัง
อ้าวครบแล้วใช่ไหม
เขาแล้วมากลไกบางอย่างก็จะเปิดขึ้น
ไวจัง
เฮ้ยไฟกระพริบ เข้าตู้เข้าตู้ตู้ไหนก็ได้
เดี๋ยวเพื่อน
เหรอ
มาปะ
มาดิ
ทำไมมันเงียบๆวะ นั่นไง ออกได้ยัง
โอเค มืด ฉันตั้งฉายาให้อรัตว่าอะไรรู้ปะ
อะไร
เด็กแว้นกินไฟ
<laughs> ทำไมอ่ะ
เพราะมันเพราะมันเพราะมันวิ่งเร็วแล้วแล้วมันก็จะมาดูดไฟไป
อ๋อ
เข้าไปหากุญแจก่อน กุญแจจ้าได้ยินไหมว่าเสียงใครเสียงหมีเฮ้ยเสียงกล้วยสิ
เดี๋ยวยังเพื่อน
เฮ้ยฉันเจอกุญแจแล้ว
ไป
ไป หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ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 
ฉันกลัว
น่าจะกลัวทำไมมันเป็นแค่เกมดอกระจอกกระจอกง่อย
เออนายเอาให้เก่งจริงเถอะ
หากุญแจ
ให้ เออไป
ให้ฉันเจอกุญแจแล้วเปิดลิ้นชักอันเดียวแล้วฉันก็เจอเลย
ตกใจ เจอเลย โชคดีมาก
เฮ้ยตูด ไปเปิดประตู โอเคย่องย่องย่อง
ไป
จืด
เฮ้ยทำไมบรรยากาศมันวังเวงจังวะ
ไป เฮ้ย ไฟมืด ตรงไหนนายมาตรงนี้ดิ ลองลงไปดู ซ้ายขวา ขวาแบบนู้น เฮ้ยไฟกระพริบ นายเข้าตู้นี้ นายเข้าตู้นั้นตึ๊บ ยังเพื่อนเข้าตู้
แล้วเพื่อนไปไหนอะ อย่าบอกนะว่าเพื่อนตาย
<laughs> ไม่รู้อ่ะ เอาเลย
เอาได้อะ
เพื่อนไปอย่างห้องหนึ่งมั้ง
เพื่อนตามมานะเพื่อน
เพื่อนอยู่ไหนเนี่ย
ไปไหนวะ ไม่จะตายแล้วมั้งน่ะ
เฮ้ย เพื่อนอยู่ไหน เพื่อน
ฉันว่าเพื่อนตายไปแล้ววะ ปกติเขาต้องมาแล้วใช่ไหม
เฮ้ยนี่ไงภาพเป็นแผล เนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ
โอเคเพิ่มพลังชีวิตไป
มันเป็นเซนโซพาร์ทพาสเตอร์
พาร์เตอร์
พาสเตอร์ปิดแผล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟกระพริบป่ะ
ไม่
ไม่ใช่ ฟ้าแลบตอนนี้ฉันหลอนไปหมดแล้วเนี่ย รอด้วยนะ
โอ้ยบักปลอมมึงเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันฉันไปไม่ถูกแล้วเออ รอด้วย
ทางไหนวะ
<laughs>
บักปลอบมึงเอ้ย ไฟฉาย ไฟฉายยอดนี่ทางนี้ทางนี้
ไป
โอเค
ฉันฉันดับไฟนะ
โอเค
อ๋อ เฮ้ยไม่ได้ว่ะ
ชึบ
มืด
โอ้ยเชี่ยตัวไหนวะตัวไหน
มืดเกิน เฮ้ย ยืนได้ยัง
เชี่ยมา
ไป
เฮ้ย อ๋อไม่นะ
กระพริบป่ะ
มันเป็น มันเป็นดวงตาของซีกเฉยๆไม่ต้องไม่ต้องสนใจ ให้ฉันเจอกุญแจและเปิดลิ้นชักแค่เดียวแล้วก็เจอเลย
เออโชคดีมาก
ดวงดีจริงๆ
ไป ตอนนี้เราน่าจะเหลือกันอยู่แค่สองคนจริงๆแหละ
ไม่
เฮ้ยไฟกระพริบป่ะ
ไม่มันเป็นดวงตาของซีกฉันก็บอกว่านายไม่ต้องกลัว
ตกใจ ไปไหนอะนี่
ทางไหนโอเคปะ
นี่นี่นี่ แล้วเตรียมเข้าตู้ก่อนแล้วเว้ย
เนี่ยด่านนี้ต้องวิ่งหนีซีกนายต้อง
จริงป่ะฉันจะวิ่งทันไหมเนี่ย
นายต้องวิ่งตามแสงสีฟ้าถ้านายตายไม่เป็นไรนายเป็นกำลังใจให้ฉันนั่นแหละ
กลัว
ต้องซีกเร็วขึ้นมาฉันรู้ว่าแกขึ้นมายากเร็ววิ่งไล่เร็วอย่าลีลาไปไปไป
เฮ้ยฉันบอกตามตรงนะถ้าฉันไปไม่
วิ่งตามแสงสีฟ้า
ถ้าฉันไปไม่ผ่านนายนายไปเลยนะเว้ย
อือฮึ
ฉันกลัวว่ะ
ตรงนี้ตรงนี้
ฉันพูดจริงนะ
ซ้ายขวาขวาซ้าย
รู้สึกว่าฉันแบบตื่นเต้นอะมากอะ ไปไวสิวะ
ปึ๊บก้มก้ม
ก้ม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 
ซ้ายขวาขวา มาไปทางขวานะพวกเสียใจด้วย
ว่ากูโดนแน่เลยว่ะนั่นไงโอ้ โอ้ ฉันไม่รอดแล้วเพื่อน
เพื่อนฉันรอด
เออไปเฮ้ยฉันคิดอยู่แล้วเชียวฉันวิ่งผิดทางเมื่อกี้นี่ มันต้องไปขวาไงฉันไปซ้ายอีกแก
นายเติมเลยดิเติมเดี๋ยวนี้เลย
ไม่เอาอ่ะไม่เป็นไร <laughs> ฉันไม่มี Robux เออขอให้นายไปได้ไกลๆนะเว้ย
นายไล่ฉันไปไกลๆเหรอ
ไม่ใช่ให้นายผ่านไปได้หลายๆประตู อันนี้ประตูที่อะไรแล้ววะ
ประตูที่ไม่รู้
เออจำไม่ได้แล้ว
ไฟกระพริบ แอมบูสมั้ง
ทำไมเสียงเราเงียบกันจังเลยวะไม่ไม่คึกคักเหมือนตอนแรก
ใช่
ตอนนี้หมีก็ตายเรียบร้อยไปแล้วนะฮะ
ใช่ครับ กลัวจะเดินทางตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะขึ้นกลับมา
ดูเหมือนบรรยากาศมันวังเวงยังไงไม่รู้นะ เหลือแต่กล้วยคนเดียวเนี่ย
เออทางทางกลัว
<laughs> เฮ้ยนายจะกลัวอะไรขนาดนั้น มันเป็นแค่เกม
ก็เหมือนกันตอนที่กลัวนั่นแหละ ใจใจ ใจของฉันมันสั่น
ใจเกเร เฮ้ย เข้าตู้ก่อน
แอมบูชแน่เลย
มาแล้ว มันจะวิ่งสองรอบใช่ปะ หรือหรือรอบเดียวอะ
หลายรอบอะ ถ้าโชคร้ายก็สิบรอบ
มาแล้ว
รัดรัด ไม่ใช่แอมบูชรัด
อืมรอบเดียว
Hello What's your name? How many? And fry your ball จะพูดอะไรของฉันวะ
เฮ้ย ไฟกระพริบปะ
ไม่
นั่นไง นั่นไง <coughs> นี่ อันนี้คือตัวอะไรวะ
ไม่รู้ มีปะ
มาแล้ว เอาไม่มีว่ะ
โอ๊ย
ไม่มีว่ะ
แจ็คไล่ฉันออกจากตู้
มันหลอกเราว่ะ
เอาเฮ้ยเปิดดิ เฮ้ยกลัว
เฮ้ย นั่นไง เจอแล้ว
จะฟิงเกิล
ฟิกเกอร์
ฟิกเกอร์อะไร มันไปไหนแล้ว
อันนี้เราจะต้องหาหนังสือใช่ไหม
หาสมุดหนังสือ
เออ ระวัง ถึงแม้ว่าตามันจะบอดแต่หูมันดีมาก เฮ้ย นี่ฉันเงียบไปด้วยเลยนะเนี่ย ฉันลุ้นมาก ฉันกลัวมันจะได้ยิน นี่เจอละ
วงกลมสาม
สาม
ขึ้นไปอย่ามาทางนี้ ว้า อย่าอย่าอย่า อย่าอย่าอย่า เอาไปฉายไปกินเอาไปฉายไปกินเออ
<laughs> ในที่สุดกล้วยก็โดน
เออทางหลังแม่งไม่ค่อยเป็นอ่ะด่านเนี้ย
เออเออ เรามาถึงกันหลายครั้งแล้วเนาะ แต่เราก็ไม่ผ่านสักที อ่ะ โอเค ประมาณนี้ละกันคลิปนี้
โอเคสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจกันด้วยนะ
เออ เดี๋ยวเราจะลองมาเล่นใหม่อีกทีเนาะ
ใช่สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน
โอเค วันนี้ลาไปก่อนครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย